อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คอมพิวเตอร์เสียหรอครับ
อยู่ๆเครื่องก็เปิดไม่ติดบังช่วยดูให้หน่อย
ได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูการเชื่อมต่อไฟฟ้ากันก่อนนะครับ หนึ่ง ตรวจสอบว่าสายไฟเชื่อมต่อกับปลั๊กไฟและคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องไหม สอง ตรวจสอบว่าปุ่มเปิดปิดทำงานหรือไม่ ทีนี้ให้เรามาตรวจสอบฮาร์ดแวร์กันครับ Power Supply มีไฟมาที่บอร์ดหรือเปล่า กรณีที่มีไฟมาเลี้ยงที่บอร์ดก็ให้เราตรวจเช็คในจุดอื่นต่ออย่างเช่น RAM ซี พี ยู รวมทั้งเมมบอร์ด การเสียของคอมพิวเตอร์จะมีแค่ สอง จุดใหญ่ๆ หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ สอง ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เป็นส่วนประกอบสำคัญของระบบคอมพิวเตอร์ โดยฮาร์ดแวร์คือส่วนประกอบทางกายภาพที่จับต้องได้เช่นจอภาพคีย์บอร์ดเมาส์ หรือ ซี พี ยู ในขณะที่ซอฟต์แวร์คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่สั่ง ให้ฮาร์ดแวร์ทำงานเช่นระบบปฏิบัติการโปรแกรมประยุกต์หรือเกม เพราะฉะนั้นก่อนซ่อมเราต้องแยกก่อนว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้พังที่ฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์จะได้ง่ายต่อการซ่อมและไม่หลงทาง ถ้าหากลองทุกทางแล้ว ยังไม่ได้สามารถนำเครื่องมาที่ร้านเพื่อให้บังตรวจสอบอย่างละเอียด ได้ครับร้าน ตั้งอยู่ที่ตลาดริมสวนหนองจอกชื่อร้านบังแม็กคอมพิวเตอร์ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ กดติดตามไว้แล้ว บังจะมาแบ่งปันความรู้ให้